หลังจากทำการตรวจเช็คในขั้นต้นกับคุณหมอเสร็จแล้ว คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็ขอไปตรวจละเอียดด้วยวิธี MRI อีกทีครับ
ไม่ทราบว่ามีอุบัติเหตุที่มีโลหะเข้าไปฝังอยู่ในร่างกายบ้างไหมคะ
มีฮะมี
มีครับที่ขาครับ
ขา
นานหรือยังคะ
40 กว่าปีแล้วครับ
ไม่ มาถึง
ฮะ
20 กว่าปี20 กว่าปีฮะเซ็น
เดี๋ยวเซ็นชื่อนะคะนี่นะคะ
ครับ
ตรงนี้ชื่อลายเซ็นนะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการซักประวัติเรียบร้อยแล้ว ก็จะพาคุณติ๊กไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวในการตรวจกันละครับ
โอเค
โอ
อ้ย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เดี๋ยวให้คุณติ๊กก็เข้าไปนะครับเพราะว่าห้อง MRI เราคงไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปผมไปรอข้างนอกแล้วเดี๋ยวคุณติ๊กก็เข้า MRI แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คุยกับคุณหมอเลยแล้วกันนะครับ
และในตอนนี้คุณติ๊กกลิ่นสีก็พร้อมทำการตรวจ MRI แล้วล่ะครับ ซึ่งการตรวจ MRI นั้นก็คือการถ่ายภาพอวัยวะภายในต่างๆด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงนั่นเอง โดยคุณติ๊กจะต้องขึ้นไปนอนบนเครื่องนิ่งๆและใส่อุปกรณ์ที่ใช้อุดหูเอาไว้ด้วย เพราะขณะที่เครื่องกำลังทำการตรวจนั้น จะมีเสียงดังออกมาด้วยครับ เมื่อคุณติ๊กรับการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปฟังผลจากคุณหมอกันล่ะครับ
เอาคุณหมอครับตรวจเรียบร้อยแล้วครับผมครับ
เรียบร้อยครับ
มาอุ้ย
มาฟังผล
ครับ
ภาพมาแล้วนี่ไง MRI
น่ากลัวเลย
ผลมาแล้วนะครับ
น่ากลัวอะไรล่ะ
ที่เห็นเนี่ยเป็นภาพทางด้านซ้าย
ครับผม
มองจากพุงด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ที่เห็นนี่คือหมอนรองกระดูก
ครับ ครับหมอลองกระดูก
นะครับ มาถึงแค่ตรงนี้ผมก็พอจะบอกได้แล้วว่าหมอนรองกระดูกคุณติ๊กเนี่ยมีน้ำ ในกรณีนี้สีขาวสีของน้ำสีแบบนี้
ครับ
ครับมีน้ำเนี่ยหมอนรองกระดูกได้ดีทุกปล้องเลย
ครับ
นะครับดีมากเลย
ครับ
นี่เป็นส่วนหางของเขานะครับ
เล่นกอล์ฟได้อีกนาน กระดูกก้นกบ
ไอ้ว่าหาง
อ๋อกระดูกก้นกบก้นกบ
กระดูกก้นกบกระดูกก้นกบ
ครับ
หางมันแบบพวก
นะครับ
อย่างอื่นนะ
นะครับ ลองมาดูคนที่เป็นไหมครับ
โอ้ดีดีนี่เลยดูอันนี้เลย
โอ้ยนี่ของคนอื่นแล้วนะหมอฮะ
ครับนี่ของคนอื่นนะครับ อันนี้ กลับมารูปเมื่อกี้ ตรงนั้น พอจะเห็นอะไรบ้างไหมครับ
อ้าวสีขาวสีขาวในหมอนรองกระดูก
ครับ อย่างหนึ่งที่ต้องเห็นชัดเจนคืออันนี้เห็นแล้ว เห็นไหมครับว่ามันย้วยออกมาผมย้อนกลับภาพ
ครับ
ย้วยมาทับอันนี้เลย
ครับมันดันถุงมานะครับ
ครับครับ
นะครับ
เนี่ยดูดิ
ครับ
อืมครับครับ
เห็นไหมเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ประโยชน์รูปนี้สำหรับผมก็คือว่าบอกว่าแนวเป็นยังไงเห็นนะว่า3 4อันล่างเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ยเริ่มมีการสึกหรอเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะปล้องสุดท้ายเนี่ย
ปลิ้นออกมา
ปลิ้นออกมาทีนี้
แล้วไปกดด้วย
ใช่ครับ
ครับ
เราก็จะใช้ดูในภาพ แนวตัด
ไปขวาง
ใช่ครับให้ความสนใจในจุดของนี้
ครับ
นะครับ ผ้าจะตัดลงไปเรื่อยๆนะครับเวลาตัดไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนรูปนี้ เราจะตัดลงไปปล้องๆไปเรื่อยๆนะครับ พอลงไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
เห็นไหมครับ
เบี้ยวเบี้ยว
เห็นไหมครับว่ามีอะไรดันถุงขึ้นมา
ฮะเบี้ยว
นี่ชิ้นใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้เราก็จะบอกว่าปัญหานี่นะเกิดขึ้นที่ปล้องที่ L5 เราเรียกว่าปล้องที่ 5 กับกระดูก
ครับครับครับ
LS1
ครับ
ซึ่งหมายถึงกระดูกก้นกบนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นจุดนี้ นะครับเราไม่ได้ไปเห็น
อืมครับ
หมออันนี้
ตรงไหนก็ไปผ่าตรงนั้น
ปวดไปถึงไหนครับเนี่ยขา
อันนี้ถึงเท้าเลยครับ
จนถึง เท้าเลยนะฮะ
อันนี้ถึงเท้าเลยเห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราต้องลงเอยด้วยการผ่าตัดนะครับแต่ผ่าตัดเนี่ยจะเป็นวิธีสุดท้ายเสมอ ในการรักษานะครับ
ครับ
ก่อนจะถึงวิธีผ่าตัดเนี่ยมันยังมีวิธีอื่นอีกเยอะๆเยอะแยะ
กินยาฉีดยาเนี่ยฮะ
เริ่มจากง่ายๆก่อนนอนพัก นะครับถัดมาอาจจะกินยาแก้ปวดธรรมดา
ครับ
ถ้ามันดีขึ้นแสดงว่าไอการระคายเคืองเนี่ยมันหมอนรองกระดูกเนี่ยมันไม่เยอะเพียงแค่ระคายเคืองนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกินยาลดการอักเสบก็อาจจะช่วยได้นะครับการพักก็จะช่วยได้
ไม่แล้วเรามีวิธีทำให้มันกลับเข้าไปไหมคุณหมอ
ไม่ครับไม่ครับพวกนี้ไปแล้ว
ต้องผ่าตัดอย่างเดียว
พวกนี้ไปแล้วไปเลย
อ๋อเหรอครับ
นะครับเพราะ
อ๋อ
มันแตกมันแห้งแขนงเลยนะครับมันรั่วไปนอกจากนี้ในรายที่กินยาไม่ดีขึ้นนะครับเราก็จะทำการอาจจะมีการทำกายภาพร่วมด้วย
โอ้ได้ความรู้เลยวันนี้
เอานี้ นะเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกนะฮะหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นโรคของคนสูงอายุแต่จริงๆกลับกันเลยนะ
เราคุยกับหมอแล้วคุณหมอบอกไม่ใช่เลยกลับกันเลย
คนที่มีกิจกรรมเยอะๆนะเล่น active โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก extreme ทั้งหลาย
มันแรง
นะฮะ เล่นกระแทกจักรยานเสือภูเขานะอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณหมอนะฮะคุณหมอนันทเดชหิรัญยทิติครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
กระแทก โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ